คนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ6ดาบค่ะ ใบที่2ค่ะ3ถ้วยค่ะ ใบที่3ค่ะ10เหรียญค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะในช่วงเวลานี้นะคะจะมีคนนำเรื่องเดือดร้อนมาให้นะคะ พยายามอย่าเอาตัวเองไปยุ่งกับปัญหานะคะ รับฟังได้ค่ะแต่ว่าอย่าให้ตัวเองเนี่ย ไปออกหน้าหรือไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับปัญหานั้นๆนะคะไม่อย่างนั้นปัญหามันจะลุกลามแล้วก็ ส่งผลไม่ดีต่อตัวคุณเองนะคะ ความรักนะคะในช่วงเวลานี้นะคะใครที่ยังไม่มีคู่ก็จะมีคู่เข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของมือที่3นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินในช่วงเวลานี้นะคะเป็นการเงินที่ดีนะคะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางคนมีโชคทางการเสี่ยงดวงด้วยนะคะเป็นการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆนะคะหรือบางคนอาจจะมีโชคในเรื่องของการลงทุนและได้กำไรกลับมาค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีทุกคนโชคดีกันค่ะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ